รถด่วนพิเศษขบวน7นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ เสียงหวีดดังกังวานมาก
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่วางอยู่บนหิ้งหรือใต้ม้านั่งที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ อยู่เช็คอินผ่านชานชาลาที่3ระวังอันตรายด้วยนะคะ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถด่วนอิสระ
ส่วนชาน 2 นั้นเป็น 356ศาลายานะครับ
ขบวนที่ 7 กรุงเทพเชียงใหม่ที่ตัวรถทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถ
ขบวน7จะออกก่อนนะครับผม ได้สัญญาณแล้วนะฮะ เป็นศาลายาออกก่อนนะครับ356ศาลายากรุงศาลายาบางซื่อศาลายานะฮะ ขบวน7ได้สัญญาณแล้วนะครับผม รอทาง42นะครับ356ก็ยังไปไม่ได้นะฮะ42จากยะลานะครับผมมาพอดีเลย
รายงานในชานชาลาที่4เป็นขบวนรถด่วนอิสระขบวนที่12ระหว่างที่เลยค่ะ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถโปรดอย่าลืมสิ่งของสัมภาระของท่านที่วางอยู่ที่ หรือใต้ม้านั่งที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ